คัมภีร์แห่งวาโย หก การใช้การตั้งท่าทจิในสายสำนักอื่น การเอาการตั้งท่าทจิมาเป็นเรื่องใหญ่สำคัญนั้นเป็นสิ่งที่ขัดกับความเป็นจริง ในโลกนี้ การจะมีการตั้งท่านั้นควรเป็นเรื่องยามที่ไม่มีศัตรู ข้อปลีกย่อยนั้น โดยเอาตัวอย่างที่มีมาแต่โบราณ หลักในโลกยุคปัจจุบันเป็นต้น มาตั้งหลักการตัวอย่างนั้น ไม่ควรมีในวิถีแห่งการต่อสู้เอาแพ้ชนะ นั้นคือการคิดหาทางให้คู่ต่อสู้อยู่ในอาการที่เลว สิ่งที่เรียกว่าการตั้งท่าในสิ่งต่างๆนั้น คือจิตที่ใช้ประโยชน์ซึ่งที่ไม่หวั่นไหว บ้างว่าการตั้งท่าของปราสาท บ้างว่าการตั้งท่าของทัพเป็นต้น นั้นแม้จะถูกคนเข้าทำ ก็มีจิตเข้มแข็งไม่เคลื่อนไป นี้คือหลักอันเป็นนิจ ในวิถีพิชัยสงครามสู้เอาแพ้ชนะนั้น ไม่ว่าเรื่องราวใด ต้องระลึกในใจว่าลงมือก่อน ลงมือก่อน จิตที่เรียกว่าการตั้งท่านั้น คือจิตที่คอยการลงมือก่อน ขอจงคิดดีๆให้แยบคาย วิถีแห่งพิชัยสงครามสู้เอาแพ้ชนะ หากทำการตั้งท่าของคนให้เคลื่อน เข้าทำสิ่งที่ไม่มีในจิตของศัตรู หรือทำศัตรูให้ลน หรือทำให้จิตขัดข้อง หรือทำให้หวั่นกลัว รับประโยชน์จากจังหวะขณะกลืนหายเข้าไปยังฝั่งของศัตรู เอาชนะได้ละก็ ย่อมรังเกียจจิตของการลงมือทีหลังที่เรียกว่าการตั้งท่า ด้วยเหตุดังนั้น ในวิถีของข้าพเจ้า จึงเรียกว่ามีหรือไร้การตั้งท่า ที่เรียกว่ามีการตั้งท่าจึงไร้การตั้งท่านั่นเอง แม้ในพิชัยสงครามของส่วนใหญ่ การจำได้หมายรู้ซึ่งมากน้อยของจำนวนคนของศัตรู รับเอาที่ของสนามรบนั้น รู้ตำแหน่งของจำนวนคนของตน เอาคุณความดีนั้นตั้งจำนวนคนเริ่มการศึก นั้นคือเรื่องใหญ่ใจสำคัญของการประจันบาน หากถูกคนเข้าทำก่อน ยามคนของตนเข้าทำ จะมีจิตเปลี่ยนไปถึงเท่าตัว การจำได้หมายรู้ว่าตั้งท่าทจิให้ดี อาจสามารถรับสามารถพาดทจิของศัตรูได้นั้น ก็เหมือนกับถือหอกถือทจิยาวแกว่งไปที่รั้ว ยามตีศัตรูเป็นจิตประมาณถอนไม้รั้วอีก ใช้หอกทจิยาว เป็นเรื่องควรคิดพินิจให้ดีๆ